สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนนะครับและวันนี้เราก็มาต่อกันนะครับกับมังงะเรื่องเกาะแห่งโทงเทงเล่มสุดท้ายนะครับก็คือเล่มที่ 4 เล่มนี้จะเป็นยังไงบ้างบทสรุปของเหล่าเด็กๆจะเป็นยังไงทุกคนจะสามารถหนีไปจากเกาะนี้ได้หรือเปล่านะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูบทสรุปของมังงะเรื่องนี้กัน ตอนที่ 23 ฮาซึเนะกับยูเมะกำลังซ่อนตัวในบ้านร้างหลังเดิมก่อนที่ยูเมะจะบอกว่ากำลังมีผู้ใหญ่เนี่ยเดินมาและก็เป็นคนที่ขาเจ็บด้วยทางฝั่งของครูมาเคโนะก็บอกโคโดโระว่าไม่มีใครได้อะไรจากการฆ่าเด็กทั้งนั้นแต่ว่าเขาก็ไม่เชื่อคำพูดของเธอแถมก็ยังถามเรื่องเงินประกันที่เด็กทุกคนมีจากคำบอกเล่าของซูเรื่องของเด็กหญิงอีกคนหนึ่งที่อาจถูกขังไว้สักที่ของเกาะนี้ที่คิริยะและก็ยูเมะเคยได้ยินเสียงและก็เรื่องห้องลับที่มีแต่อักษรพอเธอได้ฟังเรื่องราวต่างๆก็บอกว่าเด็กน่ะมีประกันภัยจริงๆส่วนเรื่องเสียงที่ริคิยะและก็ยูเมะได้ยินนั้นก็คือเสียงของเธอไม่ใช่เสียงของเด็กผู้หญิงที่ไหนแต่เรื่องห้องลับนั้นเธอน่ะยืนยันว่าไม่มีอยู่จริงไม่มีเรื่องพวกนั้นเกิดขึ้นพอเขาได้ฟังก็คิดว่านั่นคือคำโกหกและก็พูดว่าขนาดจะตายแล้วคุณน่ะก็ยังโกหกอยู่อย่างนั้นเหรอแล้วก็ใช้เท้าถีบไม้ค้ำฝาแท่งออกจากนั้นก็วิ่งออกไปเขาเดินตามหาคนอื่นจนไปถึงเศษซากตึกร้างขณะที่กำลังเดินอยู่นั้นเขาก็สะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างตอนที่ 24 โคโดโรเข้าไปเขย่าตัวของฟุโตชิให้ฟื้นขึ้นมาและก็ถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นฟุโตชิที่ถูกครูคุวาตาเทะขู่ก็บอกว่าฉันน่ะตกหน้าผาและฉันก็ทำตัวเองและที่ขาของเขาเนี่ยก็โดนครูคุวาตาเทะใช้มีดฟันจนขาหักโคโดโร่เนี่ยก็เลยบอกให้เขารออยู่ที่นี่และจะรีบกลับมาหาส่วนทางฝั่งของครูมาคิโนะที่ยังอยู่ในแท้งน้ำนั้นกำลังทบทวนเรื่องราวที่เด็กพวกนั้นน่ะพูดอาจจะเป็นความจริงก็ได้และใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่าครูอูซุยทางฝั่งของครูคุวาดาเทะเขาเข้าไปในบ้านร้างหลังนั้นแต่ว่าก็ไม่เจอใครมีเพียงผลไม้ที่วางอยู่และนั่นก็ทำให้เขารู้ว่าพวกนั้นน่ะเพิ่งออกไปได้ไม่นานฮาซึเนะก็แบกยูเมะหนีจากบ้านร้างเข้าไปในป่าและเธอก็สะดุดเข้ากับรากไม้จนล้มก่อนจะพายูเมะไปซ่อนหลังกลุ่มใบบอนพร้อมกับมีเสียงฟันถางทางจากมีดของครูคุวาดาเทะดังเข้ามาใกล้และเขาเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเลิกซ่อนตัวและก็ออกมาได้แล้วน่าทางฝั่งของโคโดโรที่เข้ามาในบ้านร้างเนี่ยก็ไม่เจอใครเขาก็เลยวิ่งเข้าไปในป่าอีกครั้งพร้อมกับทางร้องเรียกชื่อพวกเธอเขาวิ่งด้วยความเร็วจนเกือบตกหน้าผาไปทางฝั่งของครูคุวาตาเทเนี่ยก็ได้ยินเสียงร้องของเขาก็เลยไปหลบหลังต้นไม้ริมหน้าผาทางฝั่งของโคโดโรเนี่ยก็เดินเข้าไปใกล้หน้าผาเรื่อยๆและก่อนที่ครูคุวาตาเทเนี่ยจะมาจับเขาได้ฮาซึเนะเนี่ยก็ร้องทักเขาขึ้นมาว่าระวังนะข้างหลังนายอะตอนที่ 5 เสียงของฮาซึเนะทำให้เขาน่ะหลบการโจมตีของครูคุวาตาเทะได้และเขาก็ตั้งใจจะผลักโคโดโรให้ตกหน้าผาเพราะว่าแขนที่ถูกทำร้ายทั้งแผลที่หน้านิ้วมือที่หักขาที่โดนต่อต่อยเขารู้ว่าโคโดโรนั้นก็คือเจ้าของด้ายที่หล่นในห้องน้ำตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นริคิยะเพราะว่าด้ายบนแขนของเขาน่ะเหลือเพียงแค่2เส้นและตอนที่เห็นริคิยะนอนบาดเจ็บหลังจากที่ตกมาจากหน้าผาเขาก็รู้สึกสนใจและก็หยุดยิ้มมันไม่ได้เพราะว่าริคิยะน่ะพูดไม่ได้แล้วแต่ว่าเขาก็คิดผิดความจริงน่ะเป็นโคโดโรต่างหากแต่ไม่ว่าจะเป็นใครที่มายุ่มย่ามกับเขาเขาก็พร้อมจะเล่นงานคนคนนั้นเพื่อจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเหมือนกับว่าเป็นอุบัติเหตุพอโคโดโรได้ฟังก็รู้ทันทีว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น มันเกิดมาจากครูคุวาตเทะคนนี้ หลังจากวันที่ครูคุวาตเทะนั้นพยายามทำไม่ดีไม่ร้ายกับครูมาคิโนะครูซุยเนี่ยก็เข้ามาถามเขาแล้วก็บอกว่าเธอกลัวเขาพอได้ฟังอย่างนั้นเขาก็เลยวางแผนที่จะทำให้ครูซุยหายไปจากเกาะนี้หลังบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดเขานั้นก็ถามขึ้นมาว่าดีแล้วอย่างนั้นเหรอที่ให้อยู่ไม่ฟังเรื่องแบบนี้ตอนนี้พวกเธอรู้ทุกอย่างแล้วสินะโคโดโร่นะก็ตกใจมากที่ได้ยินแบบนั้นเพราะมันหมายความว่าเขาจะฆ่าทุกคนทิ้งและตอนนั้นโคโดโร่ก็ได้ยินเสียงบางอย่างก่อนจะหันไปบอกกับครูคุวาตเทะว่าถ้ายังไม่อยากตายแล้วก็ทิ้งอาวุธไปซะแต่ว่าครูคุวาตเทะเนี่ยก็ไม่สนใจเขาพุ่งเข้ามาใส่เต็มแรงและตอนนั้นก็มีหมาน่ะพุ่งมาจากพงหญ้าเข้ามาโจมตีเขาจนทำให้เขาน่ะตกจากหน้าผาไปและตอนนี้ทุกคนน่ะก็ปลอดภัยแล้วยูเมะเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าเสียงของฮาซึเนะก็คือเสียงที่เธอน่ะได้ยินในวันนั้นฮาซึเนะเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าเธอน่ะพูดได้ยังไงแต่ว่าทุกครั้งที่เธอน่ะไปหาเปลือกหอยก็มักจะเข้าไปที่ถ้ำเสมอและก็จินตนาการว่ากำลังร้องเพลงอย่างมีความสุขแม้ว่าตอนนี้เธอจะพูดได้แล้วแต่ก็ยังมีนิสัยเอามือปิดปากเวลาพูดเพราะว่ายังฝังใจเรื่องที่เธอน่ะเคยถูกทำร้ายตอนร้องเพลงโคโดโร่เนี่ยก็บอกเธอว่าเธอต้องร้องเพลงให้มากกว่านี้นะเพราะเสียงของเธอน่ะเพราะมากๆและตอนนั้นโคโดโร่ก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้เขาเลยบอกกับฮาซึเนะและก็ยูเมะว่ามีเรื่องต้องทำและก็ไม่อยากจะกลายเป็นคนโกหกตอนที่26โคโดโร่น่ะก็ใช้ไม้งัดฝาแทงขึ้นมาเพื่อช่วยครูมาคิโนะก่อนจะบอกว่าเขาน่ะมีเรื่องต้องทำอยู่และก็ไม่สามารถเชื่อใจและก็พาเธอไปด้วยได้เขากลับมาหาฟูโตชิที่นั่งรออยู่เนื่องจากขาของเขาน่ะหักโคโดโร่น่ะก็เลยเข้ามาแบกเขาเพื่อจะไปหาคนอื่นแต่ด้วยน้ำหนักของเขาทำให้เขาน่ะแบกได้ไม่ไกลนักและก็ต้องพักและจังหวะนั้นฮัตสึเนะก็วิ่งหอบขวดน้ำเข้ามาหาพวกเขาฟูโตชิที่รู้ว่าเธอน่ะพูดได้ก็ตกใจเล็กน้อยและจากนั้นพวกเขาน่ะก็พยุงฟูโตชิคนละข้างและก็ค่อยๆเดินไปหายูเมะที่รออยู่ตรงปั๊มน้ำพวกเขาน่ะก็ต้องการขโมยเรือเพื่อจะไปจากเกาะนี้อยู่แต่ว่าในขณะที่กำลังพูดโคโดโร่น่ะก็ล้มลงไปฮัตสึเนะน่ะก็บอกกับทุกคนว่าปล่อยให้เขาน่ะได้พักสักหน่อยเถอะหลายวันมาเนี่ยเขาวิ่งกลับไปกลับมาไม่หยุดเลยแถมก็คงจะไม่ได้นอนด้วยแต่ก็ยังพอจะมีทางที่จะพาพวกเขาน่ะกลับไปที่โรงเรียนได้ทันก่อนวันที่เรือจะมาถึงเมื่อโคโดโร่ฟื้นขึ้นมาพวกเขาน่ะก็เดินไปทางขนส่งเก่าที่ฮัตสึเนะหาเจอตามคำบอกเล่าของสู่พวกเขามาถึงกับเส้นทางที่คล้ายกับรางรถไฟพร้อมกับรถเลื่อนหนึ่งคันจากนั้นก็มานั่งมันและก็ไปที่โรงเรียนพวกเขามาพร้อมกับเรือขนส่งที่อยู่ไกลๆเลยจัดการทำตามแผนต่อโดยการเข้าไปในห้องครูใหญ่เพื่อจะหาคู่มือขับเรือเมื่อเข้าไปฮัตสึเนะก็เจอกับรูปถ่ายบนโต๊ะมันคือรูปถ่ายรวมกันของทุกคนในโรงเรียนแล้วหนึ่งในนั้นก็คือผู้หญิงที่ทุกคนเห็นเป็นวิญญาณโคโดโร่ก็ได้คู่มือขับเรือมาแล้วก็เลยชวนเธอออกไปด้วยกันเมื่อออกมาจากห้องเขาก็เห็นว่าเรือมาเทียบฝั่งแล้วและคนขับเรือเนี่ยกำลังขนของเข้ามาในอาคารเขาเนี่ยก็เลยเปิดประตูออกไปแล้วตอนนั้นครูคุบาตเทศเนี่ยก็ใช้เหล็กแหลมแทงมาที่หลังเท้าเขาพร้อมกับเหวี่ยงมีดที่อยู่ในมือเนี่ยฟันไปที่เขาแต่ว่าตอนนั้นก็มีดาบไม้เนี่ยฟาดเข้ามาที่หน้าของเขาซะก่อนและคนคนนั้นก็คือครูมาคิโนะเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นโดยที่มีริคิยะและก็ฮิซาโนบุน่ะยืนมองอยู่หลังจากนั้นพวกเขาก็ขึ้นเรือเพื่อจะไปหาซูอีกฝั่งหนึ่งของเกาะซูที่ได้ยินเสียงเรียกเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาพอทุกคนเห็นแบบนั้นนะต่างก็ดีใจและก็วิ่งไปหาเขาตอนอวสาน7 ปีผ่านไป พวกเขากลับมาที่เกาะนี้อีกครั้งหนึ่งพลางก็เดินชมสถานที่ต่างๆและปริศนาบนเกาะนี้ก็คลายออกทั้งหมดเลือดในลิ้นชักที่โคโดโร่เห็นนั้นก็คือเลือดของฮิซาโนบุเขาป่วยเป็นอาทิตย์และเพราะว่ากระเพาะอักเสบจนต้องไปนอนพักห้องพยาบาลและเพราะไม่อยากจะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก็เลยไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้ใครรู้และเพื่อไม่ให้ใครรู้วิญญาณของเด็กเนี่ยก็เลยชี้บอกให้เขาเนี่ยอ้วกใส่ลิ้นชักส่วนทางฝั่งของมีดพกเขาเนี่ยก็พกไว้เพื่อต่อต้านในกรณีที่ครูเนี่ยจะพาเขาไปโรงพยาบาลเจ้าวันหนึ่งเขาเนี่ยเกิดอ้วกในห้องน้ำครูควาดาเทศเนี่ยก็เลยช่วยเขาไว้ห้องลับที่เต็มไปด้วยอักษรนั้นที่แท้จริงแล้วเป็นฝีมือของสู่เขาเดินละเมอจะมาเจอกับห้องนี้แล้วถ้าอ่านมันดีๆแล้วก็จะรู้ว่าสิ่งที่เขาเขียนไว้นั่นก็คือคำว่าช่วยด้วยคุณแม่ฉันน่ะไม่อยากตายได้โปรดอย่าและวันที่ริคิยะตกหน้าผาก็เป็นเพราะว่าหมาน่ะต้องการจะเข้ามาเล่นกับเขาเขาก็เลยตกใจจนลื่นล้มหน้าผาไปและจากนั้นครูใหญ่ครูคุวาดาเทะและก็ครูซุยน่ะก็มาเห็นครูซุยน่ะก็เลยตีหมาเพราะคิดว่าทำร้ายเขาและด้วยเหตุนี้หมาตัวนั้นน่ะก็เลยพุ่งใส่ทุกคนที่ถืออาวุธในมือรวมถึงวันที่ซูตกหน้าผาก็เป็นหมาตัวนั้นเหมือนกันและตอนนี้ครูคุวาดาเทะเนี่ยก็ต้องติดคุก13 ปีด้วยข้อหาเจตนาฆ่าคนตายพยายามฆ่าและก็พยายามจะขืนใจต่อมาพวกเขาเนี่ยก็ไปทางเหมืองบนภูเขาและความจริงแล้วที่นี่ก็คือโรงงานผลิตอาวุธเคมีสมัยสงครามโลกครั้งที่2นักเรียนรุ่นก่อนเคยมาที่นี่แล้วก็เล่นซ่อนหากันแล้วก็เกิดตกลงมาเด็กหญิงคนหนึ่งบาดเจ็บจนต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเธอบอกกับครูใหญ่ว่าถ้าเธอตายก็ให้นำเงินประกันไปใช้เพื่อโรงเรียนและเพราะว่าเงินนั่นทำให้โรงเรียนก็ยังคงอยู่ต่อไปได้แต่แล้วเงินนั้นก็หายไปหมดทางเทศบาลก็เลยให้เงินบำรุงแก่โรงเรียนเพื่อจะให้โรงเรียนนี้อยู่รอดต่อไปได้ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นบนเกาะจะต้องทำเหมือนว่าเกิดจากอุบัติเหตุเพื่อต้องการนำเงินประกันมาใช้และก็ไม่รู้ว่าจะทำเรื่องแบบนี้เนี่ยได้นานแค่ไหนแต่ไม่ว่ายังไงก็ต้องให้การศึกษากับเด็กจนกว่าจะถึงวันที่พวกเขาน่ะพร้อมออกจากโรงเรียนนี้ตอนนี้พวกเขากำลังจะกลับเข้าเมืองแล้วทุกคนอยู่บนเรือและซูน่ะกำลังนั่งหน้าเครียดอยู่ริคิยะเข้ามาเห็นน่ะก็เลยถามว่าเป็นอะไรซูน่ะก็เลยบอกว่าเขายังคงคิดมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับครูใหญ่ริคิยะน่ะก็เลยบอกว่าอย่าห่วงไปเลยนะครูใหญ่น่ะต้องการให้เรื่องนี้ถูกลืมไปซะทางฝั่งของฮาซึเนะเนี่ยกำลังดูรูปที่เธอน่ะหยิบมาด้วยฮิซาโนบุน่ะก็เลยทักขึ้นมาว่านั่นน่ะคือผีที่ฉันเห็นน่ะทุกคนน่ะก็เลยลงความเห็นว่าหลังจากที่ซูน่ะบอกว่าไม่มีผีพวกเขาก็ไม่เคยเจอวิญญาณนั่นอีกเลยมีเพียงฮาซึเนะเท่านั้นที่ยังสงสัยว่าเธอน่ะยังเชื่อว่ามีผีจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยเพราะวันที่ครูคุวาดาเทสน่ะจะผลักโคโดโร่ตกหน้าผาไปก็เป็นวิญญาณดวงนั่นแหละที่เข้ามาเตือนเธอและจนถึงตอนนี้เรือที่กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองเธอก็ยังคงเห็นวิญญาณดวงนั้นยืนมองอยู่บนหลังคาพร้อมกับที่เธอน่ะโบกมือลาแล้วเรื่องราวทั้งหมดของเกาะทงเทงเล่มสุดท้ายก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ามังงะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยแม่ผมต้องบอกว่าเป็นมังงะที่พีคนะ <laughs> พีคโคตรๆในตอนจบเพราะว่าทุกคนไม่ตายนะทุกคนไม่ตายแต่ว่าอาจารย์ใหญ่ตายคนเดียวส่วนครูคุวาดาเทะก็ติดคุกไปอันนี้มันก็ควรจะติดแหละเพราะว่ามันทำอะไรหลายอย่างไว้นะครับไม่ว่ามันจะไม่ได้ฆ่าใครก็ตามนะส่วนทางฝั่งของครูคิริโนะนะฮะก็รอดนะฮะเธอก็เป็นคนดีนั่นแหละสรุปก็คือครูทุกคนนะฮะไม่ได้ฆ่าใครแต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดน่ะก็เป็นเพราะว่าหมาตัวเดียว <laughs> หมาตัวเดียวเลยนะครับที่ริคิยะตกหน้าผาที่ซูตกหน้าผานะฮะก็เป็นเพราะว่าหมานะครับแต่ว่าในส่วนที่ครูใหญ่ตายนะครับก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้มีความตั้งใจให้มันเกิดอ่ะก็คืออุบัติเหตุนั่นแหละนะครับผมส่วนผีผู้หญิงนะครับก็คือผีจริงๆนะครับเป็นผีจริงๆของเด็กผู้หญิงที่ตายไปนะครับแล้วก็นำเงินของเด็กคนนั้นน่ะมาช่วยเกาะนี้ประมาณนั้นมันคือมังงะเรื่องหนึ่งที่หลอกคนดูนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยอ่ะเนียนกริบเลยนะครับผม <laughs> สุดท้าย puzzle ทั้งหมดก็คลี่คลายนะครับเพราะว่าหมาตัวเดียวนะครับแค่นั้นเอง <laughs> ไม่มีใครฆ่าใครนะครับส่วนคนที่ตายเนี่ยก็คืออุบัติเหตุนั่นเองนะครับก็เป็นมังงะเรื่องหนึ่งที่สนุกมากๆนะครับแล้วก็เป็นมังงะเรื่องหนึ่งที่แรกๆนั่นคือแบบปวดตับมากนะตับทองคำนี่ต้องมาแล้วแต่ว่าสุดท้ายนะครับเหมือนตับของเราเนี่ยได้รับการรักษานะครับผมเพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ตายนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับแถมเกี่ยวกับเด็กด้วยอ่ะยังไงเพื่อนๆนะฮะมีความคิดเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์ในคลิปนี้กันได้นะครับว่าสนุกหรือเปล่าและรู้สึกยังไงกับมังงะเรื่องนี้บ้างนะครับและหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเราเนี่ยมีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในมังงะเรื่องต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะตอนนี้อ้วนน้อยซอย 2กลับมาแล้วนะครับเป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆโหดสยองขวัญดิบเถื่อนและไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อนเพราะการ return กลับมาในครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมและไม่ใช่มังงะภาพขาวดำมันคือมังงะภาพสีที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้นถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง